เซนครับ Official
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับโตอลิสนั่นเองนะ วันนี้เนี่ยโตก็จะพาทุกคนนะคะ มาเล่น Minecraft ที่แบบว่าโลกทั้งโลก Minecraft เนี่ยจะเกลียดเรานั่นเอง ซึ่งโตก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าโตต้องปิด Peaceful ไว้นะคะ เพราะอยู่ดีๆเมื่อกี้เนี้ยก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นโตต้องขออนุญาตทุกคนเปิด Peaceful แล้วก็ปรับเป็นเจ้า Survival ก่อนปึ๊บ อ่ะ เป็น normal แล้วกันเนาะ อ่ะ เรียบร้อย เรามาเริ่มดีกว่า เราจะใช้เวลา สิบ นาทีนะคะ ในการหาของนี่ นี่คือสิ่งที่โตเจอ อุ๊ย อุ๊ย โตลืมบอกไปนะคะ ว่าเกมนี้เนี่ย เราเนี่ยจะมีหัวใจอยู่แค่ ห้า ดวงเท่านั้น เพราะตอนนี้เนี่ยเราเล่นโหมดที่มีชื่อว่า Minecraft Hate You นะคะ ก็คือ Minecraft เนี่ยจะเกลียดเรา อุ๊ย นี่คือจะตายแล้วเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้โห นี่ภายในเวลา สิบ นาทีเราจะทำได้ไหมเนี่ย ตอนนี้โต้ก็จับเวลาอยู่กันทุกคน โอ้จะตายแล้ว โอเค ในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้ก็คงต้องขุดไปนะคะ เพราะจะให้เรากระโดดเนี่ยก็คงไม่ได้ เพราะว่าถ้าเรากระโดดปุ๊บ เอ๊ะ อู้ อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีหนีก่อน <laughs> นี่ว่าแล้ว นี่คือสิ่งที่โต้จะเจอ เพราะว่ามันจะสุ่มเกิด Wither มาด้วยอะทุกคน ซึ่งมันแย่มาก แล้วเจ้า Wither เนี่ยก็จะไล่ฆ่าเราอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้อง โอ้โห โอ้โห เราก็จะตาย โอ้ย เจ็บ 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 แอะ จะรอดไหมเนี่ย ไม่น่าจะรอดนะคะทุกคน งั้นเราเราไปทางนู้นดีกว่าเนาะ เอาง่ายๆคือเราห้ามกดกดปุ่ม spacebar เด็ดขาด ถ้าเรากดปุ่ม spacebar เมื่อไหร่แล้วก็เราก็จะเสียเลือดนั่นเอง แล้วก็เอาง่ายๆก็คือห้ามเท้าเราจากพื้น ถ้าเท้าเราลอยจากพื้นปุ๊บเราก็จะเสียเลือดเช็ด อุ้ยมาเยอะไปไหมเนี่ย โอ้อะไร <laughs> Wither มาเยอะไปไหม Minecraft คงเกลียดเราจริงๆแล้วค่ะ ไม่งั้นคงไม่เสก Wither มาเยอะขนาดไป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 วิ่งเลาะเลาะเลาะนี่คือเราคงไม่ใช่ไม่ได้ใช้ชีวิตในการหาของแล้วค่ะ ใช้ชีวิตในการหาเอ้ยการหนีเจ้า Wither นะคะ โอ้โหเยอะไปไหมอ่ะ น่าจะทันแล้วน่าจะพอแล้วนะคะ แปลว่าเนี่ยเราไม่สามารถลงน้ำได้ด้วยเช่นกัน โอ้โหอะไรจะหา เอ้ยจะอะไรจะเอาชีวิตรอดยากขนาดนี้ งั้นเราขุดไอ้นี่เลยเลยกัน โอ้โหเมื่อกี้นี้แปลว่าเราอะอยู่อยู่กับที่ไม่ได้เลยนะ เพราะเขาจะสุ่มเกิด Wither มาให้เราเนี่ยเรื่อยๆ อื้อหือซึ่งมันแบบ ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว <laughs> มันเกินไปไหม สุ่ม Wither แบบนั้นมันก็ไม่ไหวนะคะทุกคน แหม ถ้าจะให้ Wither มาขนาดนั้นเนี่ยก็คือฆ่าเราเถอะค่ะ โตก็แบบว่าสู้เขาไม่ไหวหรอกนะ จะให้ Wither มาเยอะขนาดเนี้ย แหม งั้นเราตัดไม้ได้เรียบร้อยแล้วมาทำโต๊ะ craft กันดีกว่า อืมเว้ย อยู่ไม่ได้ละจ้า มาจากไหนคะเนี่ย โอ้โห เกินไปไหม แล้วเราก็ไม่สามารถสู้เจ้า Wither ได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเนี่ย อุ๊ย ให้มันสู้กับต้องเต่าไปก่อน เราจะได้ไปที่อื่น โอเค วิ่งไปทางนู้นค่ะ ที่จริงเราสามารถทำเรือได้นะเนี่ย งั้นเรารีบมา craft เรือแล้วก็ไปจากที่นี่กันดีกว่าค่ะ ต้องหวังว่าเรือเนี่ยจะไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อเรานะ โอเคครับอันนี้ โอ้ my gosh โอ้โห เกินไป ทุกคนมันมีสองตัวแล้วนะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยก็ลำบากเราแย่สิอุ๊ย อย่าอยู่ในน้ำนาน อย่าอยู่ในน้ำนาน บทเรียนของเรา โอเค วิ่งไปทางนู้น โอ้โห แล้วภูมิประเทศของเราเป็นเกาะด้วยค่ะ ยืนอยู่พื้นที่นานก็ไม่ได้ ถ้ายืนนานเจ้า Wither ก็เกิด อื้อหือ จะเอาชีวิตรอดยังไงเนี่ยทุกคน ภายในสิบนาทีนะคะ โต้ไม่รู้ว่าโต้จะเอาชีวิตรอดได้ไหมเนี่ย อืม โหดร้ายจริงๆ เอ้ย ไปทางนู้น ขออนุญาตนะคะ โอ้ยว้ายเจอน้องจิ้งจอกงวยน้องน่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ สวัสดีจ้า ทำไมน่ารักกันอย่างนี้ล่ะจ๊ะโอ้ยน้องอยู่สองคนนะคะ น่ารักมากๆเลย แบบนี้เนี่ย อยากจับเลี้ยงสักตัวจริงๆ แปลว่าแถวๆนี้ต้องมีเบอร์รี่แน่เลยค่ะ มีจิ้งจอก แต่ว่าเราจะมัวหาแต่เบอร์รี่ไม่ได้ เอ้ย น่ารักน่ารัก สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลยเนาะ มาอยู่เป็นเพื่อนกันดีกว่าไหม <laughs> ไม่ได้นะ ถ้าอยู่เป็นเพื่อนกันน้องต้องตายแน่ๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็หนีเจ้า Wither มา พูดยังไม่ทันขาดคำเลย โอ้ย เกินไปไหม เกินไปไหม นี่เราจะได้ craft เรือแล้วก็ออกไปจากที่นี่จริงๆไหมคะเนี่ย โตอยากออกไปจากเกาะนี้แล้วค่ะ คงตอนเนี้ยเราคงเดินไปไหนก็เจอแต่เจ้า Wither เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รีบ craft ของกันดีกว่า โอเค รู้สึกว่าต้องใช้อันนี้สองอัน เราจะ craft เรือได้ โอเคได้เรือแล้วค่ะ โอ้โอ้ระวังนะ ระวังนะ เจ้า Wither มาแล้วค่ะ โอเค ตอนนี้เราได้เรือแล้วนะคะ เราต้องรีบพายเรือออกไปจากที่นี่ เราจะไม่สามารถอยู่เกาะนี้ได้อีกต่อไป เพราะเกาะนี้มันเล็กเกินไป อุ๊ย ตัวอะไรมันยิงมา อุ้ย แปลว่าเจ้า Wither เห็นเราเหรอคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราไปกันก่อนดีกว่า ไม่อยู่หรอจ้า บ๊ายบาย อื้อหือ ไม่ครับ โหมดโลกเกลียดเราเนี่ยมันแย่จริงๆนะคะ แค่เรากระโดดก็เสียเลือด แล้วก็มีเจ้า Wither ก็ทำให้เราแบบใช้ชีวิตลำบากขึ้นตั้งเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปเริ่มจากฝั่งนู้นกันดีกว่าเนาะ โอ้โห เจ้า Wither ก็คงไม่ตามเรามาหรอกเนาะ อืม ในความยากลำบากก็ยังมีอะไรดีๆบ้าง ก็คือเราสามารถข้ามเรือหนีออกมาได้ แต่อย่าลืมนะคะว่าเราห้ามอยู่กับที่เด็ดขาด เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่กับที่เนี่ย เราก็จะ อุ๊ย นี่ก็ไม่ได้อยู่กับที่นะ มาจากไหนเนี่ย โอ้โห เยอะไปไหม โอ้โห เขาจะสุ่มเกิด Wither เรื่อยๆแน่ๆเลยค่ะ แปลว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยก็จะสุ่มเกิดเรื่อยๆนั่นเอง อุ๊ย ใครยิงอะไรมา โอเค โอเค จะตายแล้ว โอ้โห เราเจอกล่องค่ะ เราเจอกล่อง หวังว่าในกล่องจะมีของยังชีพ โอ้โห มีหมวก มี เรียบร้อยค่ะ แหม มีหมวกขนาดนี้เนาะ ก็ใส่สิคะ แล้วก็มีที่ขุดด้วยเนาะ อือหือ อย่างนี้นี่ก็ดีเลย ข้างหน้าเรามีไก่นะคะทุกคน เราจะแอบไปเผาไก่ เอามากินข้าวกัน โอเค อือหือ กระโดดไม่ได้เลยค่ะ กระโดดปุ๊บเป็นเจ็บ หุ้ย เผาน้องหมูก็ได้นะรู้สึก ไม่ใช่น้องหมูสิน้องแกะ เร็ว ตายแล้วเร็ว ตายแล้วเร็ว ขอของหน่อย อือหือ วิธีนี้เป็นวิธีการแบบ เฮ้ย เริ่มเอื่อมแล้วสิ ทำไมมันเยอะเกินไปอ่ะ ทุกคนมันเยอะมากเลยนะ โอ๊ย โอ้โห ไม่ได้เลยค่ะ คงจะเกลียดเราจริงๆแหละ ถึงขนาดเสก Wither ขนาดนี้ น้องวัว น้องวัว ขอเนื้อหน่อย หนูอย่าเพิ่ง หนูอย่าเพิ่งตายนะลูก หนู โอ๊ะ อุ้ยเจ็บ เจ็บ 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 ทุกคน เราจะตายแล้ว ไม่ได้ เราจะตายไม่ได้ เราจะตายไม่ได้ เราจะตายไม่ได้นะคะ อือหือ อือหือ ถ้าเรากระโดด ยังไม่ทันกระโดดเลยทุกคน มา โอ้โห ถ้าเรามาตรงนี้จำ ถ้าจำไม่ผิดมันมีเจ้า Wither อยู่แล้วนี่ อือหือ ดีนะยิงไม่โดนเรา โอ้ ชีวิตนี้ฉันไม่น่าจะรอดจากจุดจุดหนึ่ง เอ่อ สวัสดีค่ะคุณพี่ มานี่ มานี่ โอ้โห แล้วเราจะทำยังไงคะเนี่ย เราต้องหนีไปทางฝั่งนู้นนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราตายแน่ๆ อึ๊บ โอเค โอ้โห Wither เกิดซ้ำซ้อนค่ะ เออ เลิกเกลียดเราได้ไหม ถ้า Wither ไม่แคร์ โอ้ย โอ้โห เกือบไปแล้ว ตอนนี้มี Wither ทั้งหมดสองตัวนะคะ อยู่ในพื้นที่ของเรา เราต้องรีบวิ่งหนีนะคะ แต่ไม่น่าจะทัน น่าจะตายก่อน เอ้ย เออ ทำยังไงอะทุกคน มันมี Wither สองตัวอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง โอเค สองตัว แล้วก็ไปกินเหมือนมีลงไปข้างล่าง ตอนนี้โต้เห็น Wither ขึ้นเตือนว่ามีทั้งหมดสามตัว อยู่ในบริเวณนี้ ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าโตจะไม่รอดในระยะยาวนะคะ อื้อหือ แบบนี้เนี่ยมันก็ลำบากเหมือนเออ โอ้ยเกินไป เอื้อ ตายกี่รอบมันสู้ไม่ได้อะ เออ สู้ไม่ได้ทุกคน ทำไมดี โอ้โห มันเล่นยากมากเลยนะคะเนี่ย เพราะถ้าเราพลาดตายทีเดียวก็คือเราจะตายไปตลอดเลยค่ะ แค่กระโดดเนี่ยเราก็เจ็บแล้ว Wither เกิดขึ้นมาใหม่อีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ แย่แล้ว ทำอะไรไม่ถูก ทำอะไรไม่ถูก อีกสองนาทีเนี่ยก็จะจบแล้ว แต่ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้เลย เอ พี เอส ตก อย่าบอกนะว่าแถวนี้นั้น โอ้โห เอ พี เอส ตกขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทำไม เอ พี เอส ตกขนาดนี้ อ๋อ ของหรือเปล่า โอ้โห เอ พี เอส ตกมากเลยค่ะทุกคน โอ้ ลงลง อุ๊บ เราต้องรีบไปจากที่นี่ เราไม่สามารถอยู่ที่แห่งนี้ได้อีกแล้ว วิ่งไป โอ้โห เอ พี เอส ตกค่ะ ตกมากด้วย อ่ะ เริ่มกลับขึ้นมาเป็นปกติแล้ว อย่าบอกนะว่าทางนู้นอาจจะมีอะไรแปลกๆ อึ๊บ โอเค เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วค่ะ โอ้โห วิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อน เอ พี เอส ตกมากเลยค่ะ เมื่อกี้อยู่ดี เอ พี เอส ก็ตก โอ้โห ไปไปไปวิ่งไป วิ่งไป แปลว่าเจ้า Wither เนี่ย มันเกิดเยอะเกินไปนะคะ เอ พี เอส ของเราก็เลยตกนั่นเองเนาะ แต่ตอนนี้กลับมาเป็นปกติ อุ๊ย จะตายนะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เรากระโดดไม่ตายแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้น โอเค โอ้โห เราวิ่งปลอดภัยแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ใกล้จะครบสิบนาทีแล้วด้วยนะคะ ถ้าครบสิบนาทีปุ๊บ โต้ต้องปิดคลิปทันทีเนาะ โอเค เอ้ย วิ่งออกไปก่อน โอ้โห เจ้า Wither เยอะมากๆ เราสู้ไม่ได้จริงๆนะคะ และแล้วนะคะ เราก็เอาชีวิตรอดครบทั้งสิบนาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เฮ้ย แทบตายนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นั่นเองนะ อื้อหือ Minecraft เนี่ย ถ้าโลก Minecraft เกลียดเราก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเนาะ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้โต้ด้วยนั่นเองนะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ไปเจอกันคลิปหน้านั่นเองนะคะ ยันถ่ายคลิปก็เอาเนาะ เออ <laughs> แล้วดูน้องหมุนหัวดิ เอ๊ะ